หอมมาก อร่อยจังเลย ยังไง อร่อยไหม
สุดยอดค่ะ
หอมหอมหอมนัด มา หอมมาก ชิมเลยครับ ขออนุญาตชิมก่อนนะครับ
มีตับด้วย นี่ เดี๋ยวเราให้ป๊าป๊า มี3ชิ้น
นี่
นี่ตับ เอ
ขออนุญาตชิมก่อนนะ อร่อยมาก อร่อยจังเลยอ่ะ อร่อย หิวข้าวเลยกินข้าวดีกว่ามั้ง อร่อยมากเลยทุกคน
กระดูกก็เคี้ยวได้
กระดูกเคี้ยวได้ เคี้ยวได้เลย มันแบบ มันแน่น เนื้อนกกระทานี่มันแน่น แน่นกว่าไก่ เหนียวกว่า มันแบบ กรุบกรุบอร่อย อันนี้อะไร
ไส้อ่อน
ไส้เหรอ
มีครบทุกชิ้นส่วน
อันนี้อร่อยมากสุดยอด เยี่ยมเลย อร่อยอ่ะ
แล้วมีกลิ่นด้วย
เดี๋ยวจบคลิปนี้ขออนุญาตกินข้าวก่อนดีกว่า อร่อยจัง ขอดูเนื้อเขาเนื้อเขาคล้ายๆเนื้อไก่นะ แต่แบบมันมีความแน่นมาก แล้วแบบคั่วด้วยเครื่องแกงใต้นะ สุด
เมนูอะไรคะ วันนี้เมนูอะไรคะ
ๆผัดเผ็ดนกกระทา
คั่วกลิ้ง
อ๋อ คั่วกลิ้งนกกระทา
คั่วกลิ้งนกกระทา
อร่อยจังเลย ยังไง อร่อยไหม
สุดยอดค่ะ
แล้วกระดูกน่องมันอะ ตอนแรกว่าจะจับพลดกระดูกใช่ไหม ไม่เคี้ยวได้ทั้งอันเลย เดี๋ยวอีกคำ อร่อยมากเลยครับ อย่าลืมนะครับทุกคน ช่วยกดติดตามนะครับ ช่อง BBL แฟมิลี่ นะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปนะครับ วันนี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ